ถนนที่กว้างขวางและยิ่งใหญ่ บางครั้งมันก็อาจสิเฮ็ดให้เราจำเป็นต้องย่างคนเดียว
สวัสดีครับต้อนรับพี่รับน้องเข้าสู่ช่องผู้ซ่า Channel ครับพี่น้องครับมื้อนี้มีโอกาสนะครับได้มาพัทยาครับพี่น้อง ก็เลยมาเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับโอบล้อมด้วยขุนเขาครับพี่น้องสิเป็นหม่องใดไปบ่ได้ครับผมก็คือ signature หลักของพัทยานะครับผมก็สิเป็นไร่องุ่นซิลเวอร์เลคครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะครับฝากพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับเด้อนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับผมเบิ่งคลิปผู้ซาแล้วนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe เป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับส่วนความงามนั่นสิเป็นจังไดเฮาไปเบิ่งกันเลยครับ
นับเป็นอีกมื้อหนึ่งที่ผมออกเดินทางคนเดียว จากที่พักใจกลางเมืองพัทยา เพื่อที่สิออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ออกไปโอบกอดธรรมชาติ สูดโอโซนให้เต็มปอด ในมื้อที่รู้สึกว่าเมื่อยล้าบางครั้งเราเฮ็ดทุกอย่างเพื่อคนอื่นจนลืมนึกถึงความรู้สึกของตัวเองในมื้อที่เมื่อยล้าและอ่อนแรงผมก็สิผุดคำถามขึ้นกับตัวเองว่าชีวิตผมไผกันแน่เป็นผู้กำหนดงานเงินเดือนหรือว่านายจ้างทุกมื้อนี้ผมก็ยังบ่รู้เลยว่าสรุปแล้วชีวิตผมไผเป็นเจ้าของมันการที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เราควรเฮ็ดตามใจเจ้าของไปตามหาสิ่งที่เสียงของหัวใจเรียกร้องก่อนทุกอย่างสิสายเกินไปผมเชื่อว่าบ่มีไผอยากนั่งวีลแชร์ออกท่องเที่ยวตอนแก่เฒ่าเพ เพราะฉะนั้น ชีวิตเป็นของเรา ใช้ซะครับพี่น้อง หมอกยามเช้า ที่หล่นลงปกคลุมยอดหญ้า เมื่อเจอแสงแดด ก็สิแห้งหายไปตามกาลเวลาและวัฏจักร ชีวิตคนเราก็คือกัน บ่มีอิหยังแน่นอน ถนนที่กว้างขวางและยิ่งใหญ่ บางครั้งมันก็อาจสิเฮ็ดให้เราจำเป็นต้องย่างคนเดียว ในเมื่อเมื่อยล้าและอ่อนแรง ขอเพียงเรานั้นอย่าท้อถอย เมื่อย บ่ไหว หยุดพัก ไหวแล้วค่อยเดินต่อ ทางขนาน ถึงแม้ว่ามันสิบ่มีทางกลับมาบรรจบกันได้ แต่จงรู้ไว้ว่ามันสิบ่มีทางแยกออกจากกันได้เด็ดขาด ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับ